สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการคิดเพื่อชาติ ในครั้งที่แล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับเราได้พูดกันถึงเรื่อง ผู้สูงอายุกับพลังปัญญาในสังคมนะครับ ซึ่งก็ไปได้ส่วนหนึ่ง ทีนี้ในส่วนครั้งที่สองนี่เราก็จะมาเน้นในเรื่องของ ผู้สูงอายุในบ้านเราเนี่ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจะมีการ สามารถที่จะดูแลนอกจากในเรื่องความเป็นอยู่สุขภาพพลานามัยแล้วในแง่ความคิดอ่านเพื่อสร้างสรรค์สังคมเนี่ยให้ สามารถที่จะ ผลักดัน ให้พลังของสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยมีผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกำลังอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่ เราคาดหวัง ได้แค่ไหนอย่างไรนะครับโดยท่านวิทยากรก็จะเป็นท่านเดิมนะครับซึ่งผมถือโอกาสแนะนำ ต่อท่านนะครับคือศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ไพบูลย์ช่างเรียนของนิด้าครับซึ่งท่านเป็นทั้งประธานชมรมบุคลากรอาวุโสของนิด้า มาเป็นเวลา 10 ปีนะครับแล้วก็ยังเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีของจังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีอาจารย์ไพบูลย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ท่านอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้เกริ่นไปแล้วและอาจารย์คงจำได้คราวที่แล้วนะเราก็มาค้างกันอยู่ที่ว่า ความจริงแล้วในเรื่องของพลังความคิดพลังปัญญาเนี่ยเราก็ได้มี บุคลากรนะครับหลายท่านที่ได้ออกมามีส่วนในการแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองในคราววิกฤตนะครับเช่นมาให้คำแนะนำมา เขียนตำรับตำรา ซึ่งสังคมไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราเผชิญปัญหาซึ่งตกลงกันไม่ได้บางครั้งเนี่ยความเป็นผู้ใหญ่ นะอาจารย์นะความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้อาวุโสสังคมไทยเนี่ยมีความเคารพผู้ที่พูดง่ายๆแก่กว่านะผู้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรทำนองนี้ก็ตรงนี้ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นอย่างหนึ่ง ทีนี้ไอ้ประเด็นของเรานะครับอาจารย์ที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือว่า อยากจะเห็นว่ามองสิ่งนี้เป็นรูปธรรม ในเชิงบูรณาการซึ่งเมื่อวันสองวันนี้ครับก็เห็นว่าทางกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็ได้มาชี้แจงให้เห็นว่าก็มีการดำเนินการในเรื่องนี้โดยรู้สึกจะทำเป็นแผน ยุทธศาสตร์ขึ้นมานะครับโดยการ บูรณาการ ภาคส่วนสำคัญทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยภาครัฐเนี่ยก็มีกระทรวงที่สำคัญก็เช่นอย่างกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในการที่จะขับเคลื่อนประเด็นสำคัญคือลงไปสู่รากหญ้านะครับหรือลงไปสู่ชุมชนในชนบท เพื่อให้ความแข็งแรงตรงนี้ขึ้นมาในการที่จะร่วมกันในการดูแลสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านเราก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตรงนี้อยากจะอาจารย์ลองให้อธิบายเพิ่มเติมว่าตรงนี้อาจารย์มีความคิดอย่างไรคำว่าบูรณาการขับเคลื่อนไปสู่ การให้ความสำคัญของชุมชนเพื่อสร้างพลังปัญญาความคิดริเริ่มในสังคมเนี่ยเรียนเชิญอาจารย์
ครับ คือประเด็นที่ท่านหยิบยกขึ้นมาแล้วพูดถึงนี่นะครับ ผมจะพูด ในส่วน ช่วงหลังก็คือว่า สิ่งที่ท่านต้องการหรือว่าอยากจะเห็นเนี่ยน่าจะเป็นงานของ ส่วนท้องถิ่น คือเรามีราชการบริหารส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น
ส่วนท้องถิ่น
นะฮะคือส่วนท้องถิ่นเนี่ยหมายถึง อบต.องค์การบริหารส่วนตำบล นะฮะ หรือเทศบาลเหล่านี้ จะอยู่ใกล้ชิดประชาชนมากกับฝ่าย ราชการบริหารส่วนกลาง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใกล้ชิดประชาชนมากนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะพูดว่า อบต.เนี่ย จะต้องมีส่วนที่จะเข้าไป ดูแลผู้สูงอายุนะฮะอันนี้ผมอยากจะพูด ในส่วน ในช่วงหลังนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ย ผมอยากจะพูดอย่างนี้คือในส่วนที่ผมดูแลรับผิดชอบอยู่เนี่ย เอาเฉพาะผู้สูงอายุที่ใกล้ชิดกับผมเนี่ยนะฮะ คือนิด้าตั้งมา ประมาณ ปีที่ 50 นะฮะพรุ่งนี้จะมีฉลองที่นิด้าคือ 50 ปีนิด้านะครับ ก็ถือว่า 50ปี
ซึ่งอาจารย์ก็เกี่ยวพันกับนิด้าเนี่ยมาเรียกว่าเกือบตลอดชีวิตของความเป็นนักวิชาการ
ก็ 40 กว่าปีแล้วครับที่มาเป็นอาจารย์อยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับครับ ครับ
ตรงนี้ก็คือว่าความใกล้ชิดตรงนี้เนี่ยก็คือ ทำให้ผมเห็นว่านิด้าเนี่ยเรากำลัง ตั้ง คล้ายๆกับชมรมผู้อาวุโสเนี่ยมี สถานที่ที่จะให้ผู้อาวุโส 300-400 คนที่จะมาใช้กิจกรรมเนี่ยปีหนึ่งก็1 ใน 4ไม่ต่ำกว่า100 คนนะฮะ ในส่วนนี้หรือ ที่เขาจะได้มาพบปะกัน แล้วก็ถ้ามาพบปะกันเนี่ยอยากจะให้มีกิจกรรมร่วมกันอย่างไรนะครับ คือ คนเราเนี่ยต้องการ คือเรื่องกายและเรื่องใจ กายคือสุขภาพดีนะฮะ ใจ ก็คือว่าจิตใจที่จะเจอเพื่อนฝูง คนที่รู้จักนะฮะ มาใกล้ชิดกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้ในสิ่งเหล่านี้ที่เรามองดู ในเรื่องกายเนี่ยก็คือเรื่องการออกกำลัง จะต้องทำให้เขาเนี่ยได้ออกกำลังเข้ามานิด้าแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเขาได้ออกกำลังได้ ทำให้ มีความเข้มแข็งทางด้านร่างกายมากขึ้น
มีกำลังวังชาอืมอืมอืม
นะฮะเราก็มีลู่วิ่งให้เขาประมาณ10ลู่นะฮะออกกำลังเดินสายพานอะไรต่ออะไร
อืม อืม
เนี่ยนะฮะ เขาก็ออกกำลังกันคนละ15นาที20นาทีเข้ามาแล้วก็รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นนะฮะแต่งชุดนักกีฬาออกมานะฮะ พอรู้สึกว่าร่างกายมันดีจิตใจนี่มันก็อยากจะ ออกกำลังด้วยเหมือนกันจิตใจเนี่ยนะแต่จิตใจเนี่ยเรามองดูว่าพวกนี้เนี่ย ก็เป็นคนที่เป็นอาจารย์เป็นอะไรเนี่ย ก็จะชอบเต้นรำนะพวกนี้ นะฮะแต่เต้นรำไอ้สมัย
อืม
30-40 ปีที่แล้วมันก็จะเป็นจังหวะที่เรารู้จังหวะสโลว์จังหวะแทงโก้อะไรอย่างนี้เหล่านี้
เรียกว่าจังหวะที่เป็นมาตรฐาน
ซึ่ง มาตรฐานแต่สมัยนี้เขามี
อ่า
พาสโนเบล่จังหวะอะไรต่ออะไรมากมายขึ้นมาพวกนี้ก็จะไม่ค่อยรู้จัก
อ่าอ่า อืม
เราก็จะมี คนที่สอนเต้นรำจังหวะใหม่ๆเหล่านี้ได้นะฮะ
อืม อืม
คือตัวรองประธานของผมเองเนี่ย
อืม
ท่านอายุมากกว่าผมหน่อยอายุ 80แล้ว
อืม อืม
เป็นนักร้องสุนทราภรณ์เก่าชื่อคุณเลขาวรภัยจิตต้องให้เกียรติท่าน ท่านเต้นได้ทุกจังหวะตามนี้หมด
อืม
นะผู้อาวุโสก็ มาออกกำลังแล้วก็สนใจบอกว่านี่นะวันจันทร์กับวันพุธเย็นนี่นะท่านจะมาเรียนเต้นรำก็ได้
อืม
นะฮะจะได้ ขยับแข้งขาบางคนก็ไม่อยากจะไปวิ่ง
อืม อืม
มาเต้นรำดีกว่ามี partner ให้ด้วยนะฮะไม่ใช่ไปเต้นกับผู้ชายด้วยกันไม่เอา
อืมอืม
ต้องมี partner ที่อายุ น้อยกว่าท่าน20 ปี
เพื่อจะได้ดูสดชื่นรื่นเริงขึ้นอืม
ดูสดชื่นนะฮะเหล่านี้ก็เป็นการดึงดูดพวกนี้
อ่า
เข้ามาให้มีกิจกรรมที่จะทำอะไรที่รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น
อืม
เรียกว่าทั้งกายและใจที่เราทำอย่างนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ผมก็คิดว่าชมรมของเรานี่ไม่มีวันตาย
อืม
คนก็จะมาเพิ่มมากขึ้นทุกทีแทนที่เป็น100-200
อืม
คนตอนนี้กลายเป็นเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม
ที่เข้ามาก็คึกคักนะฮะ แล้วก็นิด้าก็ยังให้เกียรติว่าทุกปี นะฮะมีกิจกรรมที่จะให้รางวัลให้อะไร ผู้สูงอายุเหล่านี้ด้วยเนี่ย
แล้วในแง่ ที่เป็นสถาบันวิชาการที่ถือว่า
ครับ
โดดเด่นมากแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
นอกจากที่มาเจอกันในแง่ของสุขภาพพลานามัยรื่นเริงอะไรกันแล้วเนี่ยการที่จะ
ครับ
เป็นตัวอะไรฮะเป็นจุดที่ชี้นำทางความคิดต่อสังคมนะครับในฐานะเป็นผู้บุคลากรอาวุโสคืออาจารย์อาวุโสซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วตรงนี้มีผลงานอะไรที่อาจารย์อยากยกตัวอย่างให้เห็นไหมเช่นในภาวะบ้านเมืองเกิดวิกฤตเนี่ยทางผู้อาวุโสของทางนิด้าก็มีส่วน
ครับ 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 ครับ
ในการสะท้อนแง่คิดสู่สังคมให้เกิดความบ้านเราขนาดแล้วผู้สมานฉันท์ความปรองดอง
ครับ ครับ ครับ
ความร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ
อาจารย์
คือท่านพูดถึงในระดับชาตินี่นะความปรองดองความสมานฉันท์นี่นะฮะ คือนิด้าเนี่ยก็จะมีทั้งสนชสปทเข้าไปแต่ละชุดไม่ต่ำกว่า 10 คนนะฮะมีส่วนร่วมตรงนี้อยู่นะฮะ
ไปมีส่วนร่วมใน ชาติบ้านเมืองมากมาย
ก็เมื่อสักประมาณ15 ปีมานี้ผมก็เข้าไป เป็นกรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญอยู่ ใน2ช่วงด้วยกันเป็นวุฒิสมาชิกอยู่2สมัย ในช่วงนั้นก็เป็นเลขานุการรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 นะซึ่งก็ได้รับเกียรติว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งนะครับ
ฉบับหนึ่ง
นะก็เรียนว่าในสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ นิด้าเนี่ย มีโอกาสเข้าไปการเมืองอย่างนี้แต่บางคนก็ไม่เคยชอบการเมืองเท่าไหร่ ชอบด้าน ภูมิภาค บอกว่าเอ๊ะเนี่ยลูกศิษย์เราเนี่ยนะ ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของตลอดเวลาเนี่ย ใน77จังหวัดเนี่ยเราจะเป็นสัก30กว่าจังหวัดเกือบ40จังหวัดปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ
จากนิด้า
จากนิด้าจากคณะรัฐศาสนศาสตร์ที่ผลิต
บุคลากรออกไปรับใช้ชาติ
บุคลากรเหล่านี้ออกไปแล้วก็ไปถึงจุดที่ว่าเป็นหนึ่งของจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัด ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาคิด คือทางกระทรวงมหาดไทยก็จะมีรางวัลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดีเด่นที่ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ในปีหนึ่งเนี่ย ที่สมมติเขาให้ประมาณสัก10รางวัลเนี่ยนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยนิด้าก็จะมีสัก5คน นะฮะที่ได้รับรางวัล
คือพูดง่ายๆเวลาประกาศรางวัลมาก็ติดอยู่ตลอดแหละ
ผู้ว่าดีเด่นเนี่ย อาจจะติดอยู่ตลอดนั่น
จะมากหรือน้อย
กับปีหนึ่งผมจะเชิญใน5คนเนี่ย 2-3 ท่าน มาพูดว่าให้พวกเราฟังที่เป็นชมรมนี่หรือว่าคนอื่นที่สนใจไม่จำกัดเฉพาะผู้เกษียณไปแล้ว ว่าผู้ว่าณปัจจุบันนี้เขามีความคิดยังไงในการที่จะพัฒนาจังหวัดคือเราเล่นไปถึงภูมิภาคนะฮะว่า สิ่งที่คุณได้จากนิด้าแล้วคุณเนี่ย ไปปฏิบัติทำให้ประเทศชาติเนี่ย มันมีความเจริญประชาชนมีความสุขในการดำรงชีวิตนะฮะ อย่างไรกระทรวงมหาดไทยถึงได้มองเห็นคุณ ในจุดนี้แล้วให้รางวัลคุณเนี่ยอันนี้ก็เป็นการจุดประกายเหมือนกันว่า นะครับ ท่านที่อยู่ใน ผู้อาวุโสระดับจังหวัดเนี่ยท่านทำในสิ่งเหล่านี้ได้รับรางวัลนะฮะ ตรงนี้ก็เลยมาถึงส่วนท้องถิ่นที่ท่านพูดถึงตอนแรกเนี่ย
การสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน
จะทำอย่างไร นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่สำคัญผมคิดว่าอาจจะมากที่สุดก็ได้ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนเพราะผู้ว่าเหล่านี้เนี่ย จะไปสร้างความเข้มแข็งให้ประชาชนที่เป็นรากหญ้านะฮะอบต. มาจากอบจ.ระดับจังหวัดนะฮะเทศบาลอะไรต่างๆเหล่านี้เขาจะมีโครงการอย่างไร ที่ทำให้ ไปพัฒนาในระดับรากหญ้าเนี่ยให้ประชาชนเนี่ย ได้อยู่ดีกินดีมากขึ้นนะฮะมีอาชีพที่มั่นคงสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้ตามอัตภาพนี่สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เราดูจากการเมืองข้างบนสุด มาถึงราชการ จากข้างบนสุดการเมืองราชการบริหารส่วนกลางมาถึงส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นเป็นลำดับเนี่ยอย่างนี้แหละฮะที่ทำให้ ผมก็คิดว่า มันจะ เป็นสิ่งที่ผูกพันแล้วก็โยงไปถึงจากระดับล่างสุดไปถึงระดับสูงสุด
ทีนี้ครับที่อาจารย์พูดมาตอนนี้กำลังเข้าประเด็นที่ผมมองอยู่ว่า คือ เราเนี่ย บ่อยครั้งเราจะบอกเลยในการแก้ไขปัญหาเช่นสมมุติว่าเรื่องภัยแล้งนะที่เราเผชิญอยู่ขณะนี้เราก็จะมีบุคลากรในท้องถิ่นที่เราเรียกว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านอาจารย์
ครับ
ซึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยจะมีอยู่มากมายหลายระดับเลย
ครับ
นะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่มีอาวุโสนะผ่านร้อนผ่านหนาวชีวิตผ่านอะไรมาเยอะแล้วบุคคลเหล่านี้ในคราวคับขันเนี่ยถ้าเราได้สร้างความสำคัญสร้างความเข้มแข็งเปิดโอกาสให้เขามีบทบาท
ครับ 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 ครับ
นะครับในการดูแลชุมชนมากขึ้นเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเหตุการณ์สำคัญนะของ ท้องถิ่นที่รากหญ้าด้วยและตรงนี้ก็จะสะท้อนอะไรสะท้อนพลังความคิดพลังปัญญาออกมาสู่ สังคมในระดับชาติใช่ไหมฮะเพราะงั้นตรงนี้อยากให้
ครับ
อาจารย์ลองเพิ่มเติมตรงนี้ว่าขณะนี้เราได้มีการ พัฒนา ชุมชนเนี่ยคือรากหญ้าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ให้โอกาสแก่ผู้มีอาวุโสในฐานะภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย ได้เติบโตขึ้นมามากน้อยแค่ไหนเพื่อจะสอดรับกับที่อาจารย์ว่ามีผู้ว่าของนิด้าที่ประสบความสำเร็จได้เยอะแยะและการสร้างสิ่งนี้ผมว่ามันจะเป็นนั่นเลยฮะเหมือนเรากำลังก่อเจดีย์
ครับ ครับ
ถ้าฐานเนี่ยชุมชนมันแข็งแรงมีภูมิปัญญาที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วเนี่ยเหนือขึ้นไปจากนั้น
ครับ
เรื่องบ้านเรื่องเมืองอะไรขึ้นไปเนี่ยมันก็จะต้องงดงามเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อยากอาจารย์เสริมตรงนี้
ครับคือในสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ท่านไปถึงระดับประชาชนที่ เป็นผู้นำของท้องถิ่นเนี่ยนะ
ครับ
บางคนเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านนะฮะที่จะมีความคิดดีๆเหล่านี้
อืม อืม
แล้วก็ ในการเลือกตั้งระดับผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเนี่ย
อืม
ปัจจุบันนี้ราษฎรเขาก็จะมี discretion คือความคิด นึกหรือว่าการจะเลือกคนเนี่ยเขาจะดู ว่าคนนี้เป็นคนดีจริงไม่ใช่ว่าคนมีเงิน ไปแจกแล้วก็จะเลือกปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรนะฮะ ถึงเงินจะเป็นปัจจัยที่สำคัญนะแต่สิ่ง ที่ผมคิดว่ากำลังจะมาแทนเรื่องเงินเนี่ย ในลักษณะ ที่ผมเข้าไปศึกษาเข้าไปมองดูเนี่ยที่นักศึกษาเขาทำ paper แล้วเราเข้าไปดูเนี่ย เขาจะมองคนที่ เขาเป็นที่พึ่งเขาได้นะฮะแล้วเขาก็จะเลือกไปเป็นผู้นำชาวบ้าน นะคือผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อืม
แล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ย เขามีรางวัลที่จะให้ด้วย แหนบทองคำอะไรต่างๆที่เสนอกันมานะกำนันเหล่านี้เนี่ยกำนันเหล่านี้จะไปหาปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
ที่จะให้ช่วยแนะนำ ในการประชุม ระดับตำบลเนี่ยนะฮะ จะมีปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยหลายท่านเข้ามาแล้วจะให้ข้อเสนอแนะดีๆว่าเป็นอย่างไร นั้นผมก็คิดว่าแนวโน้มของบ้านเราเนี่ยผมยังมองในทางบวกมากกว่าลบเพราะว่า บางคนบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแต่ผมว่าไม่ใช่เลย ซื้อได้ครับบางคนนะฮะ แต่รับเงินไปแล้วเขาอาจจะไม่เลือกก็ได้แล้วผมก็รู้สึกว่ามีอยู่เหมือนกัน นะไม่ใช่ว่า รับแล้วผูกพันว่าต้องเลือกคนนี้แต่ว่ารับไปก็โอเคให้ก็รับแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็เลือกคนดี เข้ามาเป็นหัวหน้าหรือคนที่มีความรู้ดีความคิดดีเนี่ยเข้ามาร่วมให้แนวที่จะพัฒนา หมู่บ้านอย่างไรนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า รัฐบาลนี้ อาจจะมองเห็นว่าเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ คนก็ว่าเรื่องเงินเนี่ยสำคัญนะฮะตอนนี้ก็ให้ ไปถึง ผมเข้าใจว่า ตำบลละ5 ล้านบาทอย่างที่รัฐบาลยอมควักเงินหลายพันล้านเนี่ยไปให้ถึงตำบลต่างๆเนี่ยนะครับ
คือพยายามให้ถึง
ให้ถึงนะฮะ
ชุมชนในระดับรากหญ้า
นะ ผมก็ได้ไปให้นิด้าเนี่ย ที่เป็นผู้ว่าที่เป็นนิด้าเนี่ยบางท่านเนี่ย ช่วยดูหน่อยสิว่า เราสามารถที่จะให้ โครงการที่เสนอมาจากตำบลต่างๆเนี่ย ที่จะให้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆนะคือ ไม่ใช่ว่าเราเอาเงินไปแจกเขาว่า อะไรต่ออะไรที่ เรียกว่าเรามีเงินแล้วเราอยากจะให้ เขาเนี่ย ได้เงินไปพัฒนาแต่ก็ต้องดูว่าไอ้การพัฒนาที่จะให้นั้นมันให้กับคนส่วนใหญ่ได้อย่างไรนะ คือเราไม่ใช่ว่าเราไป favor บุคคลเราต้องดูว่าท้องถิ่นได้ประโยชน์อะไรอย่างไรเนี่ย เราจะต้องมีคนไปวิเคราะห์ไปดูซะก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าไปฟังเขาเสนอมา แล้วเราก็ จัดเงินไปให้อย่างนั้นเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะครับในการที่จะ กระจายเงินไปให้อย่างโครงการละ200,000 300,000หรือ500,000 บาทเนี่ย นะตำบลหนึ่งสมมติว่าได้สัก10โครงการเนี่ย ดูโครงการที่ ชาวบ้าน เขาจะไปต่อยอดความคิดของเขาได้อย่างไรบ้างในการทำเกษตร อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้ประโยชน์เนี่ยสูงสุดคือไม่ใช่ว่า ให้เขาไปเพื่อจะให้เขามีเงิน ที่จะ มีความสุขในการใช้จ่ายเท่านั้นแต่จะต่อยอด อย่างไรเพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่คนในหมู่บ้านหรือในชุมชนนั้นเนี่ย ที่จะพัฒนาตัวเขาอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ คือการเป็นการสร้างความคิด ให้ประชาชนด้วยว่า เราทำอย่างไรที่จะให้ หมู่บ้านของเราเนี่ยมีความหรือตำบลของเราเนี่ยมีความเจริญนอกเหนือไปจากมีเงินแล้วเนี่ย ถ้าเงินมันไม่มาเราสามารถจะทำเองได้อย่างไร เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าภาษาปัจจุบันเรียกว่าต่อยอด นะฮะ
อืม
สิ่งเหล่านี้ความคิดเหล่านี้ ถึงเงินไม่มีเราก็สามารถที่จะมีความคิดที่จะทำอะไรต่ออะไรได้เนี่ย ก็เลยคิดว่า ยกตัวอย่างนิดหนึ่งก็ได้ตรงนี้ก็คือว่าตอนนี้เราขาดน้ำ น้ำไม่มีนะฮะ เราก็บอกเลยว่าน่าจะมีการผันน้ำมาเยอะแยะ นะจากแหล่ง เขื่อนต่างๆ
อืม
แต่ว่าเอกชนเนี่ย เขามีกำลังที่จะ หาเครื่องสูบน้ำอะไรต่ออะไรมาดูดน้ำที่มันไม่มีเนี่ยให้มันมีน้ำได้
อืม
ทำไมเราไม่พึ่ง ชุมชนที่เป็นเอกชนนะ เนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็วิ่งมาหาเอกชนละโอ้ บอกว่าเราโมแต่พึ่งรัฐบาลเอกชนอยากจะช่วย
อืม
นะฮะแต่ว่าไม่มีใครไปขอเขา พอขอเขาเราได้มาตอนนี้เริ่มเป็นลักษณะนี้แล้ว
ตรงนี้มันคล้ายๆกับอย่างที่เราใช้คำเมื่อสักครู่นี้คำว่าบูรณาการนะครับเพราะขณะนี้เราก็พูดกันเรื่องอะไร
เป็นต้น ครับ
CSR นะ
ใช่
การอะไรการ บริการต่อสังคม
Corporate ครับ
นะ อะไรทำนองนี้แล้วก็ตอนหลังก็ใกล้กระชับหนักขึ้นไปอีกเรียกเป็นอะไร Social Enterprise SE
ครับ ครับ
เพราะงั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น บูรณาการใช้คำบูรณาการอีกทีนะระหว่างภาครัฐเนี่ยกับภาคเอกชน
ครับ ครับ ไม่เลย
โดยมี แกนหลักที่ผมมองก็คือเรื่องอย่างภัยแล้ง
ครับ
ที่อาจารย์ว่าเนี่ยผมมองขณะนี้บุคลากรส่วนหนึ่งที่เรามองข้ามไปซึ่งเขาเนี่ยถ้าไปหยิบเขาขึ้นมาให้ความสำคัญเขาเนี่ยผมว่าไม่น่าจะยากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านหรือปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ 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 ครับ
นะปราชญ์ชาวบ้านมาแล้วก็สะท้อนความคิดแล้วก็ทางภาค รัฐเนี่ยก็ขอความร่วมมือจากเอกชนเอกชนขณะนี้ก็ตื่นตัวเพราะเดี๋ยวนี้มันปรัชญาคำว่าไอ้ social enterprise เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการบริหารกิจการภาคเอกของภาคเอกชนเพื่อแสวงกำไรเดี๋ยวนี้มันจะมุ่งไปทำนองที่มีอุดมการณ์
ครับ ครับ
มีงบประมาณที่จะรับใช้สังคมไปในตัวนอกจากการแสวงหากำไรเพื่อการคงอยู่ขององค์กรของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วอยากให้อาจารย์เติมสุดท้ายว่าตรงนี้ องคาพยพตรงนี้ จะมีการบูรณาการที่อาจารย์มองเนี่ยสั้นๆอย่างไรที่จะให้ดึง ปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยให้เขา เข้ามาร่วมโดยมีความรู้สึกว่าเขาก็มีบทบาทสำคัญแล้วในการที่จะทำให้เราไปใช้คำว่าผู้อาวุโสกับพลังปัญญาในสังคมเนี่ยคือบทบาทของผู้มีอาวุโสปราชญ์ชาวบ้านที่จะทำงานตรงนี้อยากให้อาจารย์
ครับ
สุดท้ายเติม
ครับก็คือ เราต้องยกย่องสังคมไทยต้องการตรงนี้นะฮะ recognize
อืม
ภาษาอังกฤษนะครับก็คือว่า
อืม ต้องให้เกียรติให้ความสำคัญ
เราต้องให้เกียรติเขาคือเรามีรางวัลมากมายเลยต่ออะไรเนี่ยนะครับ แต่เราไม่เคยมีรางวัลให้ปราชญ์ชาวบ้าน หรือเอกชนที่มาช่วยอะไรตรงนี้เลยให้เป็นตัวอย่าง
ถูกต้อง ต้อง อืม
ให้เห็นว่าเขาทำดีเขาต้องได้รับการสนองตอบ หยิบยกเขาขึ้นมานะฮะแล้วก็ ทุกคนก็จะเห็นว่า รัฐบาลหรือฝ่ายเอกชนร่วมมือกันตรงนี้ยกย่องบุคคลเหล่านี้ เอกชนก็จะเข้ามาร่วมมากขึ้น แล้วผมคิดว่าเอกชนยังมีพลังที่เข้มแข็งของเรานะครับ มีเงินเป็นแสนแสนล้านที่กำไรอะไรต่ออะไรเนี่ย แบ่งมาสัก 10% ก็เป็นหมื่นล้านแล้วครับรัฐบาลจะได้ไม่ต้องควักมากนะมีเงินเข้ามาช่วยเรา ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นพลังที่เสริม หรือว่าเป็นพลังที่สำคัญในการที่จะช่วย พัฒนาให้ประเทศชาติของเราเนี่ยไปรอดครับเนี่ยผมอยากจะฝากท่านไว้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเราก็คงจะมาถึงจุดสุดท้ายนะครับของรายการที่เราใช้ชื่อว่า ผู้สูงอายุกับ พลังปัญญาในสังคมนะครับก็อย่างน้อยก็ท่านผู้ชมคงจะได้แง่คิด จากท่าน วิทยากรนะครับท่านอาจารย์ไพบูลย์นะครับซึ่งได้กรุณามา ให้ข้อสังเกตและมุมมองในวันนี้นะครับเพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่เขาเรียกในปัจจุบันว่าเข้าสู่สังคมที่ สูงอายุ
ผู้สูงวัย
โดยสมบูรณ์แล้ว
ครับ
นะครับเพราะโดยสมบูรณ์แล้วก็หมายความว่าขณะนี้เนี่ยความเป็นผู้สูงอายุอย่างท่านอาจารย์กับผมเนี่ยก็วัยก็เรียกว่า
จะ80 แล้ว
สูงอายุโดยสมบูรณ์เหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ
อาจจะเรียกว่าเกินเท่าไหร่เกิน
เกิน75แล้ว
75ผมยังเข้าไปปลาย <laughs> ปลายของ75เดี๋ยวซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นก็ ความสำคัญตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็คงจะต้องช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ ไปด้วยกันระหว่างผู้สูงอายุกับวัยรุ่นนะที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาสังคม โดยผู้สูงอายุก็จะเป็นผู้ที่ให้ข้อสังเกตให้คำแนะนำอะไรต่างๆและถ้าผู้สูงอายุในสังคมของเราเป็นผู้สูงอายุซึ่งได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอาจารย์นะ ทั้งในแง่สุขภาพร่างกาย สมองตัวปัญญาเนี่ยก็จะสามารถที่จะขับเคลื่อนสิ่งต่างๆให้บรรลุเป้าหมายตามที่เราคาดหวังไว้เพื่อให้สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่สงบสุขและมีชีวิตที่ร่มเย็น ซึ่งต่อไปข้างหน้าเราอาจจะได้รับการ จัดอันดับนะอาจารย์ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มี ประชากรหรือมี สภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ดีที่สุดประเทศหนึ่งก็ได้ถ้าเราเข้าใจหรือมีแนวคิดร่วมกันในเรื่องนี้โดยมีผู้สูงอายุเนี่ยเป็นแกนหลักแกนหนึ่งในสังคมไทย รายการในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ไพบูลย์ ช่างเรียนนะครับที่ได้กรุณามาร่วมในรายการแล้วก็สะท้อนแง่คิดและมุมมองเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
และลาท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ